สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูพิธีกรรมโกนขนไฟนะครับ ผมโกนขนไฟผมไฟนะครับ นี่นะครับ ปกติแล้วเด็กแรกคลอดนะครับ ตัดผมครั้งแรกนะครับ เขาจะให้พ่อแม่ผู้มีวิชาเป็นคนตัดผมให้เป็นครั้งแรกนะครับ โชคดีนะครับ ที่เรามาเจองาน หลวงพี่ออสวัดหูช้างกำลังโกนขนไฟให้กับ ลูกหลานชาวบางกรวยคนใกล้วัดนะครับนี่ เขาว่าพิธีกรรมโกนขนไฟนะครับ จะทำให้เด็กเลี้ยงง่าย เรียนเก่ง ผมก็ผ่านพิธีกรรมมานี่นะครับ โกนขนไฟไม่ใช่ใครก็โกนได้นะครับ ถ้าคนโบราณเขาจะให้ผู้เฒ่าผู้แก่ญาติ ผู้สูงอายุเป็นคนโกนให้นะครับ โกนขนไฟนะครับ ก็ อันนี้โกนทั้งหัวนะเพราะว่าเตรียมมีดโกนแบบถากมาเลยนะครับ นี่ เด็กแรกคลอดนะครับ หลังจาก ทางโรงพยาบาลกำหนดอายุให้โกนผมตัดผมได้นะครับ ก็ คนโบราณจะเอา นำเด็กมาให้หลวงพ่อเขาว่าจะไม่ขี้โรคนะครับนี่ หลายจังหวัดในต่างจังหวัดยังมี พิธีกรรมแบบนี้อยู่นะครับ โกนผมไฟนะครับนี่
ชยันโตโพธิยามูเลตาขยานังนานทิวันจโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาทิทปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสาพพุทธานัง อาคาปะโตปโม
มีคติความเชื่อมาแต่โบราณนะครับ ว่าทุกวันนี้ยังเชื่อกันอยู่นะครับ ว่าถ้าเด็กเลี้ยง แล้วดื้อร้องไห้ไม่หยุดนะครับ เขาจะถวายเป็นลูก
หาพามจาริปทา
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่ว่าพระแก้วมรกตหลวงพ่อโสธร
มังวาจา
พระรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดนั้นๆนะครับ จะมีลูกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
กัมมังปณิทิเทปทาขินาปทาขินานิกัตวารมโนปเถปทาขิเน อย่าไปให้โกนให้ได้เรื่อง โกนหัวแดงครับ แล้วผมเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกลอยน้ำลง บอกขอให้ทุกโศกโรคภัยของเด็กคนนี้ลงไปตามน้ำอะไรที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในวันนี้และวันข้างหน้า แล้วยามถึงยามแก่เฒ่าเนี่ยขอให้ลงไปตามน้ำ ส่วนที่สองลอยน้ำขึ้น บอกว่าขอให้เด็กคนนี้มีชีวิตจะร่ำเรียนศึกษาทำหน้าที่การงานใดขอให้มีแต่ขึ้นไม่มีลง แล้วก็ถ้าเราไม่รู้ว่าน้ำขึ้นน้ำลงไหนอุปโลกเอา อยู่นี้ก็ ทีแรกก็บอกเวลานี้เป็นเวลาดีเป็นเวลาน้ำลง ทีแรกผมก็ขอละขอให้เด็กคนนี้ทุกโศกโรคภัยอันตรายต่างๆให้ลงไปตามน้ำ แล้วส่วนที่สอง ลอยน้ำขึ้นแล้วก็น้ำขึ้น เวลานี้เป็นเวลาดีเป็นเวลาน้ำขึ้นบอกขอให้เด็กคนนี้ได้ร่ำเรียนศึกษาทำอะไรขอให้เป็นใหญ่เป็นโตขอให้ขึ้น